ศาลเจ้าสอนอะไรเราได้บ้างนะ รูปปั้นรูปหล่อศาลสอนอะไรเราได้บ้างสอนอะไรเราไม่ได้เลยนะ แต่นี่ธรรมและวินัยที่ตถาคตตรัสไว้ดีแล้ว พระองค์บอกจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายต่อไปโดยการล่วงไปแห่งเรา คำสอนนี่แหละจะเป็นศาสดาให้กับพวกเราต่อไปสอนเราได้ฝึกเราได้ เรียกว่าอนุสาสนีปาฏิหาริย์ คำพูดคำบอกคำสอนที่ประกอบด้วยปาฏิหาริย์นะ <coughs> ตรงนี้แหละคือความเลิศ และพวกเราทุกคนต้องปกป้องรักษา คำสอนนี้ไว้ตราบนานเท่านาน โดยที่อย่าเป็นบุรุษคนสุดท้ายในคำสอนของพระองค์ใช่ไหม นั่นแหละ เพราะฉะนั้นอย่างเนี่ยมีโครงการท่องพุทธวจนะที่ให้เด็กๆนักเรียนเนี่ยอายุช่วง เจ็ดถึงสิบสอง ท่องเนี่ยโยม โยมลองเปรียบเทียบนะ โยมลองเอาคำสาวกที่โยมเคยอ่านมาเนี่ยแล้วโยมมานั่งท่องนะนั่งท่องทุกคำนะโยมจะเห็นเลยเปรียบเทียบได้เลยว่าการท่องคำพระศาสดากับท่องคำสาวกมันคนละเรื่องนะคำสาวกมันท่องไม่ได้เลยโยมมันจะเจอคำแปลกๆคำแบบชาวบ้านคำแบบปุถุชนปะปนผสมกันมาแต่คำพระตถาคตไม่มี เพราะพระองค์เนี่ย กำหนดสมาธิทุกครั้งในการพูดไม่ให้พลาดแม้แต่คำเดียวจะไม่มีพลาดโยมสามารถท่องจำได้ทุกคำ นะ แต่โยมลองไปท่องจำคำสาวกทุกคำในทุกคำนะอย่าให้พลาดนะโยมจะรู้สึกแปลกๆรู้สึกประหลาดขึ้นมาทันทีเลย นะอ่าเพราะนั้นคำพุทธเจ้าเท่านั้นนะลองไปทำดูนะแล้วโยมจะแยกแยะได้อย่างชัดเจนนะ นะว่าคำสาวกเนี่ยท่องไม่ได้เลยโยมท่องไม่ได้ นะ และคำสาวกจริงๆเนี่ยนะคำสอนสาวกเนี่ยมันไม่มีนะ เพราะว่าสาวกแปลว่าผู้ฟังคำสอน นะ ผู้บัญญัติคือศาสดาผู้เดียว นะ ดังนั้นถ้าโยมเอาคำแปลคำว่าสาวกมาพูดให้เคยชินคือผู้ฟังคำสอน โยมจะเริ่มชัดเลย ผู้ฟังคำสอนขอบัญญัติคำสอนว่าอย่างนี้นะ <laughs> มันจะเริ่มงงๆทันทีนะแต่พอเราใช้คำว่าสาวกโดยไม่แปลเนี่ยเราก็นึกว่าสาวกเนี่ยมีคำสอนได้บัญญัติคำสอนได้มันจะ มันจะงงไงมันก็เลยพอมาใช้คำแปลปุ๊บเออใช่เว้ยมันไม่ได้เพราะตนเองเนี่ยประกาศความเป็นสาวกไม่ได้ประกาศความเป็น ศาสดานะอ่าศาสดาคือผู้บัญญัติ แต่ทีนี้สาวกบางคนเนี่ยพูดมาในบางครั้งบางคราวก็ถูกต้อง ผู้เจ้าก็จะรับรองไว้ การรับรองเนี่ยรับรองเฉพาะคราวนะ ไม่ได้รับรองตลอดนะ และการรับรองไม่ได้มีในกลุ่มสาวกอย่างเดียวนะรับรองปริพาชกก็มีนะ รับรองเทวดาก็มีนะการรับรองเทวดาสักครั้งหนึ่งไม่ได้รับรองเทวดาไปตลอดนะอ่าแต่การพูดในครั้งนั้นเฉพาะการในครั้งนั้นเนี่ยถูกต้อง ใช่ไหมอ่า การรับรองปริพาชกก็เหมือนกัน นะอ่าปริพาชกคนหนึ่งบอกว่าศีลอยู่ที่ใดปัญญาอยู่ที่นั่นปัญญาอยู่ที่ใดศีลอยู่ที่นั่นผู้มีศีลย่อมมีปัญญาผู้มีปัญญาย่อมมีศีล นะ ผู้เจ้าพูดทูลคำพูดปริพาชกนี้ทุกคำเลย แต่ถ้าผู้เจ้าไปรับรองปริพาชกอย่างนี้เราแห่ไปเป็นสาวกของปริพาชกไหมไม่ใช่โยมเข้าใจผิดใช่ไหมอ่า นั่นคือเขาพูดถูกเฉพาะการตรงนั้นแค่นั้นไม่ใช่ว่าคำพูดเขาถูกทั้งหมดเหมือนกันเลยสาวกของตถาคตก็ตาม เทวดาก็ตามใครก็ตามในโลกทั่วโลกธาตุ เป็นได้แค่นั้นนะ ดังนั้นเนี่ย คำสอนสาวกไม่มีหรอกโยม ที่จะมาประกาศว่านี่หนังสืออาจารย์ฉันนะนี่อาจารย์นี้นี่อาจารย์นี้นี่สายนี้สายนั้นอย่างเนี้ยมันมีไม่ได้ สาวกคนใดของตถาคต นำคำตถาคตไปแล้วไปบอกว่าเป็นคำสอนของตนเนี่ยผู้เจ้าบอกว่าเป็นมหาโจรชั้นเลิศประเภทที่สองขโมยธรรม เวลาเขาพูดคำว่าอนัตตาพูดคำว่าอนิจจังเนี่ยใครพูดมาก่อนโยมตถาคตพูดก่อนนะอ่า ดังนั้นบัญญัติศัพท์ต่างๆในศาสนาพุทธเนี่ย ตถาคตพูดมาก่อนบาตรจีวรตถาคตเป็นคนบัญญัติ ภิกษุเนี่ยนุ่งห่มจีวร มีบาตรเป็นเครื่องบริหารท้องมีจีวรเป็นเครื่องบริหารกายไปไหนก็เบาดุจนกมีปีกสองข้าง ถามว่าใครเป็นคนบัญญัติสิ่งเหล่านี้พระศาสดา แล้วเราบวชเข้ามาในธรรมวินัยเนี่ยเราศรัทธาใครศรัทธาพระศาสดา นะบวชอุทิศต่อพระศาสดาเพื่อความพ้นทุกข์อยากมาฟังธรรมะที่เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์ นะ เพราะนั้นผู้ที่ยังดำรงรักษาเดรัจฉานวิชาไว้ นะดำรงรักษามิจฉาอาชีวะอาชีวะไว้เนี่ย ช่วยกรุณาพิจารณาให้ดีนะช่วยกรุณาใคร่ครวญให้ดีนะว่าเรากำลังรักษาข้อวัตรใคร แต่ไม่ใช่ของพระพุทธเจ้า ถ้าท่านเป็นบุตรเป็นโอรสอันเกิดจากพระโอษฐ์ของพระศาสดาท่านช่วยพิจารณาด้วย ไม่งั้นท่านต้องเปลี่ยนชื่อใหม่ <laughs> ใช่ไหมเพราะพระศาสดาบอกว่าถ้าเขาถามว่าเธอเป็นใครให้เธอตอบว่าเราเป็นบุตรเป็นโอรส นะอันเกิดจากพระโอษฐ์ของพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นทายาทโดยธรรมเนรมิตโดยธรรมเราเป็นสมณะศากยะปุตติยะ ปุตติยะคือบุตรของสมณะในศากยะตระกูล นะ ขอให้มีศรัทธาที่อย่างลงมั่นสักนิดหนึ่งนะ